ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน บทที่ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ทหารอาชีพของวังมังกรกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน นายกลับกลายเป็นนักโทษในทันที ในการควบคุมนักโทษกองกำลังทหารของรัฐบาลได้แบ่งทหารวังมังกรออกเป็นกลุ่มแล้วถูกพาขึ้นรถบรรทุกโดยตรงเพื่อส่งไปที่เมืองหลวง พวกเขาถูกขนส่งโดยรถบรรทุกไปยังเรือนจำในค่ายทหาร และเรือนจำเทศบาลหลายแห่งในหลายเมืองเพื่อแยกการควบคุม เพื่อหลีกเลี่ยงการร่วมกันต่อต้านหรือการหลบหนีในอนาคต เมื่อทหารของวังมังกรทั้งหมดถูกส่งไปควบคุม ผู้บัญชาการกองทัพของรัฐบาลซาอิดก็ได้เข้าพบเย่เฉินและถามด้วยความเคารพ ท่านอาจารย์เย่ทหารวังมังกรจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน นายพวกเราไม่รู้ว่าจะจัดการกับเชลยศึกยังไงดี ท่านมีข้อเสนอแนะดีๆไหมครับ เย่เฉินกล่าวอย่างไม่เป็นทางการ สิ่งแรกที่คุณต้องทำตอนนี้คือดึงนายทหารระดับสูงทั้งหมดออกมาเพื่อพิจารณาคดีก่อน พวกเขาต้องสารภาพแผนการขององค์กรว่านหลงเตี้ยน คำสารภาพทั้งหมดจะต้องสร้างเป็นหลักฐานที่สมบูรณ์ ไม่จำกัดเพียงข้อความคำสารภาพที่ลงนามโดยลายเซ็น แต่ต้องมีการบันทึกเป็นวิดีโอทั้งหมด หลังจากหยุดชั่วคราวเย่เฉินกล่าวอีกครั้ง หลังจากที่คุณได้หลักฐานครบถ้วน คุณจะต้องรีบเปิดเผยต่อสาธารณะทันทีและบอกให้โลกรู้ว่าคุณมีหลักฐานทางกฎหมายเพียงพอที่จะจับทหารของวังมังกร และมันสมเหตุสมผลตามบัญญัติของกฎหมายด้วยวิธีนี้ทหารวังมังกรจะถูกตั้งข้อหาคุกคามต่อความมั่นคงของชาติ ในกรณีนี้รัฐบาลซีเรียจะได้รับความเห็นชอบอย่างสมบูรณ์จากทั่วโลกและได้รับการสนับสนุนความคิดเห็นของสาธารณชนในระดับสากล ประการที่สองวังมังกรจะถูกทั่วโลกประณามแม้กระทั่งถูกจับตามองเป็นพิเศษและพวกเขาจะไม่กล้าลงมือที่จะแก้แค้นอย่างแน่นอน เข้าใจแล้วครับ พูดพยักหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วเราจะทำอย่างไรกับ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนเหล่านี้ครับ เย่เฉินพูดอย่างจริงจัง เนื่องจากพวกเขาละเมิดความมั่นคงในบ้านเกิดของคุณ คุณจึงต้องใช้กฎหมายในประเทศของคุณเพื่อให้พวกเขาได้รับการพิจารณาคดีอย่างเปิดเผยและยุติธรรม ผู้บัญชาการทหารฝ่ายรัฐบาลกล่าวอย่างเขินอายว่า หากเราปฏิบัติตามกฎหมายของเรา คน หนึ่งหมื่นห้าพัน คนเหล่านี้จะไม่ถูกตัดสินประหารชีวิต แต่พวกเขาจะถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต แต่ด้วยทรัพยากรทางการเงินในประเทศของเราจำกัด เราจะดูแลอาหารการกินนักโทษจำนวนมากได้อย่างไร เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่า มันง่ายมากคุณควรรีบเก็บหลักฐานทั้งหมดและรีบเปิดการพิจารณาคดีจากนั้นเจรจากับองค์กรว่านหลงเตี้ยนโดยบอกให้ว่านหลงเตี้ยนจ่ายเงินประกันให้เพียงพอเพื่อปล่อยตัวคน หนึ่งหมื่นห้าพัน คนเหล่านี้จากนั้นก็ขับไล่ทุกคนออกจากประเทศทันที ซาอิดโพล่งออกมา เรียกว่าเงินประกันตัว แต่จริงๆแล้วคือค่าไถ่ตัว พูดแล้วก็มีแสงสว่างวาบต่อหน้าเขาในทันที แล้วท่านคิดว่าจำนวนเงินเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมครับ เย่เฉินมองมาที่เขาและยิ้ม ผมแนะนำให้คุณหาข้อมูลขนาดทางเศรษฐกิจของวังมังกรก่อน จากนั้นจึงกำหนดราคาสูงสุดที่พวกเขาสามารถจ่ายได้ เพื่อเงินที่คุณจะได้รับจะได้ถูกนำไปใช้ชดเชยในการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานบางอย่างในประเทศ เมื่อกล่าวเช่นนั้นเย่เฉินก็คิดเกี่ยวกับมันด้วยตัวเขาเอง พลางกล่าวว่า ผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับเงิน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์หรือมากกว่านั้นนิดหน่อยนะ ตกลงครับ ผู้บัญชาการทหารรัฐบาลพูดอย่างตื่นเต้น ถ้าอย่างนั้นฉันจะรายงานผู้บังคับบัญชาให้ทราบก่อน เย่เฉินพยักหน้ามองดูเวลาและพูดเบาๆ เอาละผมยังมีอีกหลายสิ่งที่จะต้องทำ ถ้ายังไงคุณก็จัดการเอาเองได้แต่คุณต้องจำสิ่งที่คุณสัญญากับผมไว้ ทำการหยุดรบกับฮามิดอย่างถาวรให้อิสระแก่ฮามิดมากพอที่เขาจะได้พัฒนาตนเองโดยไม่ละเมิดซึ่งกันและกัน ผู้บัญชาการทหารรัฐบาลพูดโดยไม่ลังเล ไม่ต้องกังวลเราจะรักษาสัญญาของเรา เย่เฉินกล่าวว่า เอาละผมจะให้เฉินจงเล่ออยู่กับคุณก่อน แล้วคุณก็สอบสวนเขาทันทีผมจะสั่งให้เขาร่วมมือกับคุณอย่างเต็มที่ และพูดทุกอย่างหลังจากรวบรวมหลักฐานทั้งหมดแล้ว ส่งเขาขึ้นเฮลิคอปเตอร์พาเขาไปหาฮามิด และในขณะเดียวกันคุณก็ติดตามไปด้วยเพื่อลงนามในข้อตกลงกับฮามิด ผู้บัญชาการทหารรัฐบาลถามอย่างสงสัย อาจารย์เย่ท่านต้องการให้ฉันส่งเฉินจงเล่ไปหาฮามิดทำไมหรือครับ บทที่ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง เย่เฉินพูดเบาๆ คนนี้ยังคงมีประโยชน์สำหรับผม ผมจึงต้องการพาเขาไปด้วย ผู้บัญชาการทหารฝ่ายรัฐบาลเมื่อคิดว่าเย่เฉินมีพลังเวทมนต์ที่ยิ่งใหญ่ยากแท้อย่างถึง อีกทั้งยังเป็นตัวแทนกองทัพฝ่ายต่อต้านของฮามิด ดังนั้นเขาจึงรีบตกลงและกล่าวว่า ไม่มีปัญหาเราจะรีบดำเนินการสอบสวนกับเขาก่อน และหลังจากได้รับหลักฐานแล้วฉันก็จะส่งเขาไปหาท่านที่ฐานทัพฮามิดเป็นการส่วนตัว เอาตามนั้น เย่เฉินพยักหน้าและพูดอีกครั้ง ไปเรียกเฉินจงเล่มาพบผมหน่อยผมมีเรื่องที่จะสอบถามเขาสักสองสามคำ โอเคครับอาจารย์เย่รอสักครู่ ในเวลานี้เฉินจงเล่กำลังประสบกับความเจ็บปวดและการทรมานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต การได้เห็นทุกอย่างของการกระทำด้วยตาของตัวเองการทรยศหักหลังพี่น้องด้วยตัวเขาเอง เห็นพี่น้องถูกศัตรูจับลากขึ้นรถบรรทุกไปและไม่รู้ชะตากรรมในอนาคตนี่เป็นการทรมานเกินไปสำหรับเขาจริงๆ ทหารทุกคนในวังมังกรต่างด่าทอและสาปแช่ง ดวงตาที่โกรธแค้นเหล่านั้นทำร้ายจิตใจของเขาอย่างสุดซึ้งที่สุด เขาอยากหลับตาและไม่ต้องการมองสายตาที่ขุ่นเคืองของพวกเขา แต่เขาทำอะไรไม่ได้เลย แม้แต่เปลือกตาของตัวเองก็ไม่อยู่ภายใต้การควบคุมของเขาอีกต่อไป จิตสำนึกของเขาเหมือนตัวเองเป็นปรสิตในร่างกาย เขาสัมผัสได้ทุกอย่างแต่ควบคุมอะไรไม่ได้ ร่างกายตัวเองกักขังตัวเองภายใต้ดวงอาทิตย์ดวงนี้คงไม่มีอะไรจะเจ็บปวดไปกว่านี้อีกแล้ว ในเวลานี้ซาอิดมาหาเขาและพูดว่า เฉินจงเล่ท่านอาจารย์เย่กำลังมองหาคุณเร็วเข้าไปพบเขาด่วน เมื่อได้ยินสามคำ อาจารย์เย่จิตสำนึกของเฉินจงเล่ก็พลันตื่นตระหนกแต่ร่างกายของเขาได้เคลื่อนไหวไปโดยไม่ได้ตั้งใจ และไม่ลังเลเลยแม้ครึ่งวินาทีเขาวิ่งไปที่ห้องประชุมทันที เมื่อวิ่งไปถึงที่ห้องประชุมเฉินจงเล่รู้สึกว่าร่างกายของเขาโค้งคำนับเย่เฉินอย่างควบคุมไม่ได้และพูดอย่างสุภาพว่า อาจารย์เย่คุณต้องการให้ผมทำอะไรครับ เย่เฉินพูดอย่างเฉยเมยว่า อีกสักครู่เจ้าหน้าที่ฝ่ายรัฐบาลจะสอบถามรายละเอียดแผนการทั้งหมดของวังมังกร คุณจะต้องให้ความร่วมมือกับเขาเป็นอย่างดี กับแผนการเบื้องหลังของพวกคุณที่วางไว้ทั้งหมดเข้าใจนะ แม้ว่าเฉินจงเล่จะต้องการปฏิเสธนับหมื่นความในใจ แต่ด้วยร่างกายของเขายังคงพูดอย่างควบคุมไม่ได้ ได้ครับท่านอาจารย์เย่ผมจะให้ความร่วมมือกับทุกคำถามอย่างแน่นอน เย่เฉินพยักหน้าอย่างพึงพอใจและพูดกับซาอิดว่า คุณอย่าลืมหาคนที่เชี่ยวชาญด้านการเขียนภาษาจีนและภาษาอังกฤษจากทีมของคุณ และบันทึกรายละเอียดการสืบสวนสอบสวนทั้งหมด ทำเป็นไฟล์เอกสารเมื่อคุณส่งเขาไปที่ฐานทัพฮามิดขอสำเนาการถอดเสียงไปให้ผมด้วย ผมอยากดู ซาอิดกล่าวตกลงโดยไม่ลังเลว่า ได้ครับท่านอาจารย์เย่ไม่ต้องกังวลเราจะพยายามทำทุกอย่างให้เสร็จภายในเวลาที่เร็วที่สุด แล้วฉันจะพาเขาไปหาท่าน ดีมาก เย่เฉินยืนขึ้นพลางพูดเบาๆ คุณไปจัดเฮลิคอปเตอร์ไปส่งผมที่จุดนัดพบก่อน ผมจะกลับไปรอคุณที่ฐานทัพฮามิด บทที่ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม เมื่อเย่เฉินนั่งเฮลิคอปเตอร์กลับมายังฐานของฮามิด เมื่อฮามิดรู้เรื่องการกลับมาของเย่เฉินล่วงหน้า เขาแทบรอไม่ไหวที่จะออกมาต้อนรับ ทันทีที่เย่เฉินลงจากเฮลิคอปเตอร์เขาแทบรอไม่ไหวที่จะก้าวขึ้นไปข้างหน้าแล้วถามว่า ทหารรายงานว่ากองทัพรัฐบาลดูเหมือนจะเข้าควบคุมทหารวังมังกรทั้งหมด มันเกิดอะไรขึ้นเหรอน้องชาย เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่า กองทัพของรัฐบาลได้หันหลังให้กับวังมังกร ตอนนี้ทหารทั้งหมดถูกจับแล้วและพวกเขาก็ตกลงที่จะสงบศึกกับนายด้วย หากในอนาคตไม่มีสถานการณ์พิเศษ นายควรรักษาทัศนคติที่เป็นกลางเพื่อไม่ให้ขุ่นเคืองกัน ฮามิดชะงักเล็กน้อยและถามว่า น้องชายเย่ พวกเขายกเลิกความร่วมมือกับวังมังกรได้อย่างไร นี่มันกระทันหันเกินไปไหม เมื่อเห็นเขาตกใจมากเย่เฉินจึงบอกฮามิดเกี่ยวกับเหตุการณ์โดยละเอียด ฮามิดถึงกับตะลึง เมื่อได้ยินและโพล่งออกมา น้องชาย หลังจากที่นายจากไปฉันจินตนาการถึงความเป็นไปได้นับไม่ถ้วน แต่ไม่คิดว่าเหตุการณ์จะเป็นแบบนี้ เย่เฉินหัวเราะพลางกล่าวว่า ผมไม่ได้คาดคิดว่าเหตุการณ์จะเป็นแบบนี้ แผนการของผมก็คือควบคุมตัวเฉินจงเล่ จากนั้นบังคับให้เขาพาผมและซูโชเตาออกไปจากซีเรีย แต่หลังจากที่ผมเปิดเผยเบื้องหลังของแผนการวังมังกรโดยไม่คาดคิดเขาได้โจมตีและฆ่าซาอิดทันที หลังจากนั้นเหตุการณ์ก็เลยเปลี่ยนไป ดังเช่นพี่ชายเห็นนี่แหละ ฮามิดอดไม่ได้ที่จะยกนิ้วให้เย่เฉินและอุทานว่า สหายเย่นายมีพระคุณกับฉันมากจริงๆ ด้วยคำพูดนั้นเขาอดไม่ได้ที่จะถามเย่เฉินว่า น้องชายเย่นายอยากจะสงบศึกกับกองกำลังของรัฐบาลจริงๆหรือ เย่เฉินพยักหน้าและพูดอย่างหนักแน่น ใช่ แน่นอนว่าถ้าหากมีการสู้รบต่อเนื่องอย่าคิดว่านายมีกำลังสำรองทางยุทธศาสตร์มากมาย และเมื่อทุกอย่างหมดการยืนหยัดในภาวะทางตันก็ถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง มันคงไม่ดีสำหรับนายแน่ ฮามิดพูดอย่างอายๆว่า อันที่จริงฉันไม่ได้หมายความว่าต้องการต่อสู้กับพวกเขาให้ถึงที่สุด แต่ฉันกลัวว่าพวกเขาจะไม่เต็มใจที่จะสงบศึกในตอนนี้ หรือบางทีมันอาจเป็นเพียงการชะลอการสู้รบเท่านั้น เพราะเมื่อไหร่ที่พวกเขาพร้อมเขาจะเริ่มโจมตีฉันอีกครั้ง เย่เฉินพูดอย่างจริงจัง ผมให้นายหยุดรบแต่ไม่ได้บอกให้นายยอมแพ้เมื่อสงครามยุติลงนายสามารถเสริมฐานทัพของนายต่อไป และสร้างแนวป้องกันให้ดี ถ้าหากยังสู้รบกันอยู่นายคงไม่มีเวลาที่จะทำให้ฐานที่มั่นมั่นคงได้อย่างแน่นอนใช่ไหม แต่ในกรณีนี้นายสามารถกลับมาขนย้ายวัสดุได้ และจ้างทีมก่อสร้างเพิ่มเพื่อช่วยในการสร้างฐาน จากนั้นความแข็งแกร่งของนายจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆแม้ว่าพวกเขาจะหันหน้าเข้าหานายสักวัน นายก็พร้อมที่จะรบมากขึ้นใช่ไหม ฮามิดคิดอย่างรอบคอบและพบว่าสิ่งที่เย่เฉินพูดนั้นสมเหตุสมผลจริงๆ ไม่ว่ากำลังสำรองทางยุทธศาสตร์จะแข็งแกร่งเพียงใด ชีวิตที่ถูกปิดล้อมโดยศัตรูนั้นอันตรายและยากที่สุดเสมอ เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้ถอนกำลังทหารหลังจากการเจรจาสงบศึก มันเท่ากับการให้โอกาสตัวเองได้หายใจ และต้องคว้าโอกาสนี้เพื่อพัฒนาความสามารถในการป้องกันต่อไป ดังนั้นเขาจึงพูดอย่างตื่นเต้น น้องชายฉันเข้าใจไม่ต้องกังวลฉันจะทำทุกอย่างเพื่อทำให้การก่อสร้างฐานแข็งแกร่งขึ้น เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อยแล้วพูดว่า อีกไม่นานเดี๋ยวซาอิดจะเข้ามาและลงนามในข้อตกลงสงบศึกกับนายเป็นการส่วนตัว ฉันขอให้เขานำตัวเฉินจงเล่มาด้วย ในเวลานั้นหลังจากที่นายลงนามในข้อตกลงสงบศึก ฉันจะพาซูโชเตาและเฉินจงเล่กลับไปที่จีนก่อน ฮามิดถามอย่างรีบร้อนว่า สหายน้องชายเอ๋ยทำไมนายถึงรีบร้อนนักอยู่อีกสักสองวันไม่ได้หรือ เย่เฉินโบกมือและพูดว่า ผมมีหลายสิ่งที่จะต้องทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทศกาลเชงเม้งซึ่งจำเป็นในการเข้าร่วมสักการะบรรพบุรุษกำลังใกล้เข้ามาแล้ว ผมอยากกลับไปและสักการะพ่อแม่ของผมเรื่องนี้จะรอช้าไม่ได้ ด้วยเหตุนี้เย่เฉินจึงพูดต่อโดยไม่หลบเลี่ยง นอกจากนี้ในสถานที่ของนายมันยากเกินไปไม่มีแม้แต่สถานที่ท่องเที่ยวผมจึงไม่สะดวกที่จะอยู่ที่นี่ได้ถึงสองวัน ถ้ายังไงผมคงจะต้องกลับก่อน ฮามิดเยาะเย้ย สิ่งที่นายพูดก็คือสถานที่ของฉันมันก็ไร้ความหมายจริงๆนั่นแหละและสภาพก็ค่อนข้างแย่แต่นายสามารถวางใจได้ว่าหลังจากการสงบศึก ฉันจะเริ่มการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานรอบใหม่ทันที และฉันจะสร้างห้องพักระดับไฮเอนด์ คราวหน้าถ้านายมาพี่ชายคนนี้จะให้ความบันเทิงแก่นายอย่างเต็มที่ เย่เฉินยิ้มพลางพึมพำในใจที่ที่กันดารแบบนี้ไม่จำเป็นฉันไม่ต้องการที่จะมาด้วยซ้ำ สามชั่วโมงต่อมามีข้อความจากกองสอดแนมของฮามิดว่ากองกำลังของรัฐบาลได้เริ่มถอนทหารแล้ว บทที่ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ในการถอนกำลังทหารทางฝ่ายรัฐบาล ทหารราบส่วนใหญ่ได้ถอนกำลังออกไปแล้ว เหลือเฉพาะทหารบางส่วนที่กำลังเก็บเต็นท์ที่พักและอุปกรณ์ต่างๆส่วนรถถังยานเกราะรุ่นแรกพร้อมปืนใหญ่ก็ถูกถอนกำลังออกไปเมืองหลวงหมดแล้ว ในเวลานี้ผู้ช่วยของฮามิดมารายงานว่ามีเฮลิคอปเตอร์กำลังเข้ามาใกล้ฐานทัพ ฮามิดรู้ว่าต้องเป็นซาอิดที่มาเพื่อลงนามในข้อตกลงสงบศึก ดังนั้นเขาจึงสั่งให้ผู้ช่วยไปต้อนรับเมื่อมาถึงให้พาเขาไปที่กองบัญชาการโดยตรง ในไม่ช้าทหารหลายนายก็พาซาอิดและเฉินจงเล่ไปที่กองบัญชาการ เมื่อเห็นเย่เฉินซาอิดก็โค้งตัวด้วยความเคารพและกล่าวว่าอาจารย์เย่ต้องขอโทษจริงๆที่ให้รอ เย่เฉินยิ้มเล็กน้อย ไม่เป็นไรสถานการณ์ของคุณที่นั่นเป็นอย่างไรบ้าง ซาอิดกล่าวอย่างเร่งรีบว่านายทหารวังมังกรส่วนใหญ่ได้รับการสอบสวนแล้ว เราได้รับหลักฐานจำนวนมากและเรากำลังส่งมอบให้กับองค์กรข่าวเพื่อนำเสนอข่าวพร้อมหลักฐานคำสารภาพให้โลกภายนอกรับรู้ ขณะที่เขาพูดเขารีบหยิบกระดาษ เอ สี่ กองหนาออกมายื่นให้เย่เฉินและกล่าวด้วยความเคารพอาจารย์เย่นี่คือคำสารภาพของเฉินจงเล่ เย่เฉินหยิบกระดาษกองหนาและไม่เปิดทันที แต่ถามเขาว่า แล้วข้อตกลงสงบศึกของคุณนำมาหรือเปล่า เอามาครับ ซาอิดพูดอย่างเร่งรีบหยิบแฟ้มอีกแฟ้มหนึ่งออกมา ยื่นให้เย่เฉินแล้วก็ส่งให้ฮามิดและกล่าวว่า นี่คือต้นฉบับข้อตกลงสงบศึกของเรา ผู้บัญชาการฮามิดสามารถอ่านดูก่อน อาจารย์เย่ไม่เข้าใจภาษาอาหรับ ฉันจะอธิบายให้คุณฟังก็แล้วกัน เย่เฉินพยักหน้าและพูดอย่างเป็นกันเอง โอเคพูดได้เลย ซาอิดกล่าวอย่างเร่งรีบว่า ก่อนอื่นข้าพเจ้าและผู้นำของรัฐบาลซีเรีย รู้สึกขอบคุณท่านอาจารย์เย่เป็นอย่างสูง ท่านไม่เพียงได้ช่วยชีวิตของข้าพเจ้าไว้เท่านั้น แต่ยังช่วยประเทศของเราด้วย เย่เฉินโบกมือ ไม่เป็นไร ซาอิดกล่าวขอบคุณอย่างซาบซึ้ง เนื่องจากความซาบซึ้งต่ออาจารย์เย่เราจึงตกลงสงบศึก โดยทั่วไปแล้วไม่มีข้อกำหนดใดๆตราบใดที่ผู้บัญชาการฮามิดตกลงที่จะหยุดยิงเราทั้งคู่จะเข้าสู่การหยุดยิงอย่างไม่มีกำหนด เรามีข้อกำหนดอย่างชัดเจนคือห้ามทหารอาวุธและยานพาหนะของเราเข้ามาในรัศมี สามสิบ กิโลเมตรจากฐานของผู้บัญชาการฮามิด จากนี้ไปผู้บัญชาการฮามิดสามารถพัฒนาเขตแดนต่อไปได้และเราจะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยว ซาอิดกล่าวอีกครั้ง แน่นอนในขณะที่เราเคารพผู้บัญชาการฮามิด เราก็หวังว่าผู้บัญชาการฮามิดจะเคารพเราเช่นกันและจะไม่เริ่มโจมตีเรา หากผู้บัญชาการฮามิดไม่ทำอะไรกับเรา เราจะไม่มีวันทำสงครามกับผู้บัญชาการฮามิด และทั้งสองฝ่ายจะพัฒนาร่วมกันอย่างสันติโดยไม่รุกรานซึ่งกันและกัน เย่เฉินรู้ดีว่าเมื่อแนวคิดทั้งสองฝ่ายแตกต่างกัน คงไม่สามารถบรรลุการอยู่ร่วมกันอย่างสันติแบบถาวรได้แน่ อย่างไรก็ตามตราบใดที่สภาพที่เป็นอยู่ของฮามิดสามารถยกระดับขึ้นได้ มันจะทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นมาก และเขาจะมีเวลามากขึ้นเพื่อปรับปรุงความแข็งแกร่ง ในกรณีนี้แม้ว่าในอนาคตจะเกิดการต่อสู้อีกครั้ง เขาก็มีความพร้อมมากขึ้น ดังนั้นเขาจึงถามฮามิดว่า ท่านผู้บัญชาการฮามิดท่านมีความเห็นอย่างไรบ้าง ฮามิดส่ายหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่าและพูดว่า ฉันไม่มีความเห็น เย่เฉินพยักหน้าและพูดว่า เนื่องจากไม่มีการคัดค้านดังนั้นจึงตัดสินใจตกลงตามนี้พวกคุณสามารถเซ็นชื่อได้โดยตรง ทั้งสองพูดพร้อมกัน โอเค เย่เฉินใช้ประโยชน์จากเวลาที่ทั้งสองกำลังเซ็นสัญญาพลางพลิกดูบันทึกของคำสารภาพของเฉินจงเล่ ตอนแรกเขาคิดว่ามันคงไม่แปลกอะไร แต่ยิ่งเขาดูเนื้อหามากขึ้นเขาก็ยิ่งตกใจ บทที่ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ในคำสารภาพของเฉินจงเล่เขาได้เปิดเผยทุกสิ่งที่เขารู้เกี่ยวกับวังมังกรอย่างไม่ปิดบัง เกี่ยวกับความพยายามทั้งหมดในการต่อสู้ครั้งนี้ที่ซีเรีย เรื่องนี้เย่เฉินเปิดข้ามมันไปโดยตรง เพราะเขารู้เรื่องเหล่านี้แล้ว และสิ่งที่เขาอยากรู้มากกว่านั้นจริงๆแล้วคือมีเงื่อนไขบางอย่างอีกไหม ตามคำสารภาพของเฉินจงเล่ผู้ก่อตั้งว่านหลงเตี้ยนชื่อว่านโพจุนเหตุผลที่เขาสามารถก่อตั้งองค์กรว่านหลงเตี้ยนได้ตั้งแต่อายุยังน้อยและนำว่านหลงเตี้ยนเติบโตได้จนถึงปัจจุบัน มาจากความจริงที่ว่าเขาได้พบชายผู้สูงศักดิ์ในต่างประเทศ ตัวตนของบุคคลผู้นี้ลึกลับมากทหารส่วนใหญ่ในวังมังกรไม่รู้จักตัวตนของเขา มีเพียงว่านโพจุนและขุนพลหลักคนอื่นๆเท่านั้นที่รู้ตัวตนของบุคคลนี้และเรียกเขาด้วยความเคารพว่าปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ ตัวตนที่แท้จริงของเขานั้นแท้จริงแล้วเป็นปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ชั้นยอด และว่านโพจุนก็เป็นศิษย์เอกสายตรงของปรมาจารย์ผู้นี้ ตามที่เฉินจงเล่เล่าว่าหลังจากที่ว่านโพจุนได้ฝึกฝนจนแข็งแกร่งในระดับหนึ่งในด้านศิลปะการต่อสู้ ก็เริ่มรับสมัครทหารจากแวดวงคนจีนในต่างประเทศ ขุนศึกและแม่ทัพเกือบทั้งหมดในวังมังกรเป็นลูกศิษย์ของเขาทั้งนั้น ด้วยการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในความความแข็งแกร่งของลูกศิษย์หลักเหล่านี้ ทำให้องค์กรว่านหลงเตี้ยนจึงมีชื่อเสียงอย่างรวดเร็วในด้านทหารรับจ้าง จากนั้นว่านโพจุนก็เริ่มขยายองค์กรอีกครั้ง และแบ่งทหารขององค์กรว่านหลงเตี้ยนออกเป็นสามระดับเป็นการส่วนตัว ระดับที่หนึ่งคือว่านโพจุนและขุนศึกรวมถึงนายพลอื่นๆขุนศึกและนายพลเหล่านี้เป็นลูกศิษย์โดยตรงคือเป็นนายทหารคนสนิท พวกเขารู้ความลับส่วนใหญ่ในองค์กรนี้ทั้งหมดและทุกคนล้วนจริงใจและศรัทธาว่านโพจุนมากที่สุด ระดับที่สองเป็นเจ้าหน้าที่ระดับกลางของวังมังกร เจ้าหน้าที่เหล่านี้มีบทบาทสำคัญในโครงสร้างของบุคลากรมีนับหมื่นคน คนเหล่านี้ทุกคนได้รับการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้แบบกำลังภายในจากนายทหารคนสนิทของว่านโพจุน ดังนั้นความจงรักภักดีของเจ้าหน้าที่เหล่านี้ก็สูงมากเช่นกัน สำหรับชั้นที่สามพวกเขาเป็นทหารรับจ้างที่วังมังกรรับสมัครจากทั่วทุกมุมโลก ทหารรับจ้างเหล่านี้ไม่รู้ความลับหลักของวังมังกร พวกเขาแค่ทำงานด้วยเงินเดือนสูง ถ้ามีผลงานดีจะสามารถเลื่อนยศเป็นกลายเป็นชั้นที่สองขององค์กรนี้ทันที เป็นเพราะการแบ่งระดับที่ชัดเจนแบบนี้ ประกอบกับแรงดึงดูดของศิลปะการต่อสู้ที่ทำหน้าที่เป็นขั้นบันไดเพื่อไต่เต้าขึ้นระดับ ทำให้ระดับที่หนึ่งและสองของทหารรับจ้างวังมังกรทั้งหมดนั้นเสถียรมาก และความแข็งแกร่งโดยรวมก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ แต่ทว่าสิ่งที่ทำให้เย่เฉินตกใจมากที่สุดก็คือคำสารภาพของเฉินจงเล่ว่าความปรารถนาสูงสุดมาหลายปีของว่านโพจุน คือการกลับไปจีนเพื่อล้างแค้นให้พ่อแม่ของเขาที่ประเทศจีน เพื่อเป้าหมายนี้เขาได้เตรียมการนี้มาหลายปีแล้ว แรกเริ่มเดิมทีปรมาจารย์ผู้อาวุโสไม่ต้องการให้เขากลับมาประเทศเพื่อล้างแค้น แต่ด้วยความเพียรพยายามของว่านโพจุนตลอดหลายปีที่ผ่านมา จนกระทั่งปีที่แล้วผู้อาวุโสตัดสินใจออกจากตะวันออกกลางและเดินทางไปรอบโลก และไม่ต้องกังวลอะไรเกี่ยวกับวังมังกรอีกต่อไป และในที่สุดว่านโพจุนก็สามารถวางแผนการแก้แค้นของเขาได้ในวาระการประชุม สำหรับการแก้แค้นครั้งนี้ว่านโพจุนได้ระดมกำลังพลรวมทั้งขุนพลทั้งสี่และขุนศึกหลายร้อยคนต่างก็รีบไปที่ประเทศจีน ตอนนี้ขุนพลทั้งสี่มาถึงสามคนแล้วและมีเพียงเฉินจงเล่เท่านั้นที่ยังคงอยู่ในตะวันออกกลาง คราวนี้เฉินจงเล่ยอควรจะต้องรีบไปสมทบที่จีนทันทีหลังจากที่โจมตีฝ่ายต่อต้านอื่นๆและปิดล้อมกองทัพของฮามิดไว้ก่อน เมื่อเห็นสิ่งนี้เย่เฉินเงยหน้าขึ้นมองเฉินจงเล่และถามด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าว่านโพจุนกลับมาที่จีนในครั้งนี้เขาจะไปแก้แค้นใครกัน เฉินจงเล่โพล่งออกมาทันทีตามที่เขาพูดศัตรูที่ฆ่าพ่อแม่ของว่านโพจุนคือตระกูลเย่แห่งเยนชิง ตระกูลเย่หรือ เย่เฉินขมวดคิ้วและอดไม่ได้ที่จะถามว่าตระกูลเย่จะฆ่าพ่อแม่ของเขาได้อย่างไรกัน เฉินจงเล่พูดด้วยใบหน้าที่ว่างเปล่าผมไม่รู้สถานการณ์เฉพาะคืออะไรเจ้านายวังไม่เคยเปิดเผยรายละเอียดให้ฟังเขาเพียงบอกว่าตระกูลเย่จะต้องชดใช้ด้วยเลือดนี่คือสิ่งที่แน่นอนตระกูลเย่มีความคับข้องใจอย่างไรอันนี้ผมไม่ทราบ เย่เฉินถามอีกครั้งคุณเคยได้ยินไหมว่าว่านโพจุนพูดถึงใครที่ในตระกูลเย่ที่เป็นศัตรูของเขาและชื่ออะไร เฉินจงเล่ส่ายหัวไม่ทราบครับ สิ่งที่เย่เฉินคิดในตอนนี้คือว่านโพจุนคนนี้กำลังมองหาการแก้แค้นคนในตระกูลเย่และเหมารวมตระกูลเย่ทั้งหมด